ไม่ไหว
ชอบจะรถเสร็จมา
มาอยู่หน้ากล้องครับ เห็นไหมให้เขาเห็นเนี่ย
ไม่
ห้ามเลื่อนเมาส์วิธีเล่น
ทำไม
เลื่อนเมาส์ห้ามออกเกินเขตสีเหลืองให้เลื่อนไปถึงเส้นชัยตรงสีแดงให้ได้
สมมติว่าเรื่องนี้เหรอ
ใช่ลองเลื่อนไปให้ถึงสีแดงดู มันเป็นเกมฝึกสมาธิอยากจะบอกว่าขนาดเซียนเกมยังไปไม่ถึงด่าน4
เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงมาอีก
เลื่อนลงมาห้ามให้มันออกเลย
เลื่อนช้าๆดิ
นั่น
ไอ้
เอาใหม่เลยเอาใหม่
พลาด
เดี๋ยวบรรยากาศอะไร
เดี๋ ยวแป๊บนึง เมาส์มันสั้น
ของเมาส์มันสั้นใช่ไหม โอ้ย
ตายหาเอ้ยแม่งมึง
เมาส์มันสั้นอย่างอื่นมันยาวกว่ามันจับง่าย
เลื่อนเลยดิแน่แน่แม่งมึง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
โอ้ยเชี่ย
อย่าเลยดิอย่าเลยโถเอ้ย
แล้วเคยถึงด่านไหนบ้างนี่
ด่าน3 ยาก
ด่านสาม
โคตร
เฮ้ยมึงช้าๆมึง บอกมือแล้วเนี่ยบอกมือแล้วเนี่ยมือมันไม่อยู่อะ สายตาแม่งไม่คงที่เลย ตาเฉยเลย เอออย่า มึงคล้ายเล่นเกมงูเลยป่ะ
คล้ายๆกัน
ว่างูมันวิ่งเองได้อะ ทีนี้เราต้องมาควบคุมให้มันวิ่ง โอ้ยแคบลง
เฮ้ยระวังมันออกนะระวังระวัง
โอ้ยก็อย่าดิ สาม
เนี่ย
บ้าแล้ว
สุดยอดอ้าว
โอ้ ย ไม่เล่นแล้ว
เอาร้องไปมัวแต่ดีใจปัดโถเอ้ย
แล้วใครล่ะ
ไม่เกี่ยวกับเราเลย
เป็นคนทำเองแหละ ไม่คล้ายๆว่า ต้องให้เมาส์มันอยู่นิ่งๆเราไม่ควรไปจับมัน แกล้งมากี่รายแล้วนี่ เหนื่อยเด้ ขนาดวาดรูปยังวาดไม่ตรงเลย
ไม่ใช่วาดรูปมันง่ายกว่าวาดรูปอีก เมาส์จะตกจาก แผ่นรองแล้วอ่ะ
นั่นแหละดิ ข้างๆออกไปแล้ว
เชียร์มวยได้บอก เกือบ
อะไร
อย่า มี
โอ้ย
เอาไหม
มันออกอันนี้เหมือนเดิม
เอาขึ้นมาดิอย่าให้มันออกดิมันโถเอ้ยเอา
เป็นคนใจร้อนอ่ะ ใจเย็นไม่เป็นอ่ะ
ร้อนก็ถอดเสื้อ
โอ้
อย่าโยนทิ้ง หูฟังแพงก็ได้แพงก็ได้โถ
เลิกเล่นได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หรอก
ร้อนปิดพัดลมทำไม
เกมนี้ต้องใช้สมาธิไงเสียงพัดลม
มันมีกี่ตา
ไม่รู้ถึงด้านไหนไม่รู้ ไปเรื่อยๆยากขึ้นเลย
อุ้ยแล้วใครจะเล่นได้เนี่ยใครเป็นคนสร้างเกมวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
มันควบคุมไม่ค่อยดีเนี่ย
ยาวๆไปเลย
โอ้มันกระดุกกระดิกอยู่
เออ
เฮ้ยเหนื่อย
ด่าน3แล้วเอาเลย
ต้องปล่อยเมาส์ตลอดเลยอ่ะ แล้วมันจะไปได้เหรอนั่นน่ะ
ไปให้ได้ไปให้ได้สมาธิสมาธิ
ขนาดอยู่แค่ ตาที่สองยังไป
เอ้ย
เอี้ย
เอางี้เดี๋ยวเล่นให้ ให้ไปถึงด่าน3นะ โอ้โหกากมาก นี่
ก็เล่นบ่อยไง
ใส่หูดิ เออนี่
แล้วไงต่อ
ไม่พอใจบอกได้
มันไม่พอใจตั้งแต่ทีแรกแล้ว นี่ทำไง
ไปเองทีนี้
เฮ้ยมันก็เหมือนเดิม
ลองดู ค่อยๆ
อีกแล้วอ่ะ
เออ
ชอบผิวหรอ
มันไม่มีใครไปถึงด่าน4ได้สักคนน่ะเกมนี้จริงๆ